เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่นนะ เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่นขายนี่พัดลม ใบพัดลม ใบพัดลมไอเป็นใบพัดพลาสติกนะครับ มาดูมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวนี้30 นิ้วนะครับ4แฉกนะครับ แล้วก็แกนเพลานะ 15.8 มิลนะครับ หมุนซ้ายนะหมุนซ้ายนะครับ มุม 30 องศานะครับพัน RPM คือพันรอบนะครับมอเตอร์นะความเร็วของรอบนะมาดูข้างในนะครับ
มันเป็น
ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นพวกไอ
แล้วก็มีสาย
ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากดูเดี๋ยวยกให้ดูเลยเดี๋ยวยกให้ดู
แล้วทำไมไทยยูเนียน อันนี้
ตัวใหญ่ใหญ่มากนะครับนี่ใบพัด
แต่ผม
เครื่องไอ้พวกไอ้
ไม่เป็นไรพี่สั่ง cooler ไปแล้วให้
ตัวใหญ่ครับ
มันจะเป็นแบบนี้นะ4x4 แล้วก็ทับ
เฉียงใบนะครับ คือจริงๆอ่ะเราสามารถบอกได้นะว่า
จะมีสายกาวด้วย
เฉียงกี่องศานะ
เพราะว่า หลังๆมา
สั่งที่โรงงานผลิตได้นะครับนี่เขาจะบอกแบบนั้น
อันนี้มันไม่มีสายกาวเลยแต่ว่าจะใช้อันนี้ให้หมดก่อนค่อยมาใช้
นี่ 30 องศานะครับโอเคเนาะแล้วก็แกนไอ้
มันไม่มี
15.8 นะครับ หรือว่า4หุ่นเนาะประมาณนี้นะแล้วเรามี2ไซส์นะเรามี2ไซส์
ผมเขียน